สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน และชาวพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับ ชาวสองที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ1ดาบนะคะ ไพ่6ถ้วยค่ะ8ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีธาตุน้ำด้วยกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำสาเหตุเบื้องต้นหลักๆนะตามหน้าไพ่นะคะที่ออกมาที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันหนึ่งเลยนะคะก็คือช่องว่างระหว่างกัน เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะไม่ว่าจะเป็นช่องว่างในเรื่องราวของอายุเชื้อชาติศาสนา หรือแม้แต่ระยะทางระยะห่างนะคะ ความเอาใจใส่อะไรต่างๆที่ สรุปแล้วมันคือช่องว่างที่กั้นระหว่างกลางระหว่างคุณและเขานะคะ 2นะคะ อาจจะเป็น อีกหนึ่งเหตุผล ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันก็คือ มีคนรักเก่าของ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกลับเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาต้องหยุดลง คบกันคุยกันอยู่ดีๆคบกันอยู่ดีๆเอ้าหายไปกับคนเก่าซะงั้น แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็ รู้สึกว่า ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเรา อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือก ไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ ก็เลยเดินออกมาแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนก็3วันดี4วันทะเลาะค่ะ ปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมาย แก้จนไม่ไหวจะแก้แล้วนะคะ เลยเลือกที่จะตัดสินใจตัดจบความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่คิงถือ ดาบ ควีนถือเหรียญค่ะ The Star นะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนสิงหาคม หมายมองว่าตัวคุณเอง ไม่ได้ทำอะไร ใน part ของคนรักเก่า หมายถึงว่าไม่ได้ทำอะไรในที่นี้ หมายถึงว่าไม่ได้มีการ take action ใดๆ แต่ตัวคุณเองพยายาม move on นะคะ พยายามยอมรับ ความจริง พยายามที่จะตัดใจ ใช้เหตุผลต่างๆอยู่เหนืออารมณ์นะคะ พยายามที่จะเทพลังงานลบๆออกไป แล้ว เข้าใจความเป็นไปที่มันเกิดขึ้น อาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ฮีลใจตัวเอง นะคะ พยายามที่จะ move on นั่นแหละ พยายามที่จะยอมรับความจริง นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใน part ของความคิดและความรู้สึก <coughs> ของชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ กับคนรักเก่าที่คุณคิดถึง นะคะ มาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดู ของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีต่อคนรักเก่าที่คุณคิดถึง นะคะ มาดูกันว่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นนะคะ มาดูกัน Magician ค่ะ The Sun นะคะ สองดาบ และเป็นไพ่ Judgment ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอาจริงๆตัวคุณยังอยากให้เขากลับมานะ ยังอยากคุย ยังอยากเจอ ยังไม่ได้อยากที่จะตัดใจ นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ สื่อสารเพื่อที่จะ ให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่อีกใจหนึ่งตัวคุณเองก็พยายามที่จะยอมรับความจริง ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าคนนั้น คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ 7 ถ้วย Empress ค่ะ 5 ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ 5 ถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ อาจจะเป็นชาววันศุกร์ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเสียใจค่ะ เสียใจกับความสัมพันธ์ที่ต้องจบลง เสียใจกับปัญหาหรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีตที่ผ่านมา เขายังมองว่าคุณคือคนที่ดีมากๆกับเขาอยู่ เขาเสียใจและเขาก็เสียดายคุณด้วยนะ แต่ตัวเขาเอง ก็ไม่ได้มีความกล้าที่จะทัก ที่จะขอโอกาสที่อยากจะกลับมา คือตัวเขาอะละอายใจ มีความละอายใจอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ถามว่าเขายังมีความห่วงใยให้กับคุณไหม เขายังห่วงใยคุณ แล้วก็ ถ้าหากว่ายังมองเห็นกันได้ เขาก็ยังคงส่องอยู่นะคะเนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึง ในเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเด็กถือเหรียญค่ะ 4 ดาบ 9ถ้วยนะคะ <coughs> และเป็นไพ่3ถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาท์คัมอนาคตความรักความสัมพันธ์ หมายมองว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงจริงๆแล้วแหละ มันจะไม่ได้มีการ take action ใดๆนะคะ จะไม่ได้มีการ สื่อสารหรือติดต่ออะไรมากไปกว่าที่จะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วแหละ เนาะ เวลาค่ะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างจริงๆ ทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอคำแนะนำค่ะ Chariot นะคะ 6 เหรียญ Hangman ค่ะ และเป็นไพ่8ดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คำแนะนำจากไพ่นะคะ บอกว่า move on move on เนาะ ยอมรับความจริงให้ได้ นะ คุณไม่ต้องโทษ เขาไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษอะไรในความสัมพันธ์ที่มันจบลงไป อะไรที่มันจบไปแล้ว ได้ที่ มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปอะค่ะ ให้อภัยตัวเองในอดีต แล้วให้โอกาสตัวเองในปัจจุบันในการ move on แล้วก็เดินหน้าต่อ นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ